ค่ะสวัสดีพี่ FC ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องไอ้ฟองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องไอ้ฟองก็จะไปเก็บกระเทียมหรือว่าหัวหอมนะคะ ที่นา วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ เราเก็บมาได้2 วันแล้วแต่น้องไม่ว่างถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะคะ วันนี้ก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะคะ เป็นวัน สุดท้ายนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นาเลยตอนนี้เราก็มาถึง นาแล้วนะคะ เราจะไป เข้าไป <laughs> ถึงในนานะคะ นี่บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เย็นชื่นใจ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง นาแล้วนะคะ มาถึงสวนกระเทียมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพาไปดูต้นกระเทียมนะคะ อยู่ข้างในนู่น นี่นะคะ ต้นกระเทียมคือมัน หลังจากที่ฝนตกใส่แล้วต้นมันตายนะคะ ก็จะถอนยากนิดนึงนะคะ ถอนก็ขาดตลอดเลยนะคะ แบบมันมีหญ้าเยอะด้วย ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะมาถอนให้ทุกคนได้ดูนะคะ แบบนี้นะคะ ลูกก็จะเป็นประมาณนี้เองนะคะ ไม่ค่อยใหญ่ นี่ แบบนี้นะคะทุกคน หัวเล็กเองนะคะ เป็นแบบปลูกธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ คุณแม่ก็มาแล้วนะคะ สั่ง นี่หว่าสั่ง นี่เราก็จะถอนไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมัดรวมกันแล้วก็เอาไปที่บ้านนะคะ จะทำเป็นกองแบบนี้นะคะ นี่ คือบอกเลยนะคะว่าหญ้านี่คือเยอะมากๆเลย เยอะกว่าต้นกระเทียมอีกนะคะ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ จะมัดแล้วก็เอากลับบ้านนะคะ นี่
มันเนี่ย
จะมัดรวมแบบ เป็นกอบนะคะ ก็จะพูดภาษาคืนก็จะเป็นกอบนะคะ นี่จะมัดแบบนี้นะคะ
cái cô cam khâu nữa จะกล่าวว่า นั่นมันก็เจ็บ
มัดแบบนี้เสร็จแล้วก็จะมัดติดกันอีกนะคะ
แม่พูดหลอกของเจ้า
แบบนี้
หมามือพัง เจ็บไอ้
จับไปกับไอ้ หนึ่ง
โอ้ ตันหันดูผมหน่อยว่ะ
นี่
ไม่เอาเด้อ
ก็จะทำแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะหาบกลับไปบ้านแบบนี้ นะคะ แบบนี้ คุณแม่คุณพ่อก็กำลังมัดอยู่นะคะ เราก็จะไปก่อนแล้ว ตอนนี้เราก็หาบออกมาในนาแล้วนะคะ เราก็จะกลับไปบ้านนะคะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปดู ต้นกระเทียมของเรานะคะ ว่าจะเป็นยังไงเอ่ยนะคะ แบบเราเก็บมาได้ 2 วันแล้วนะคะ ก็ได้เยอะอยู่พอสมควร เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ นี่นะคะ ต้นกระเทียม แบบนี้ แล้วก็ถ้ารอมันแห้งเราก็จะมา มัดทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้มันแบบ สะอาด เดี๋ยวรอ ดูชมคลิปต่อๆไปอีกนะคะ ก็จะ ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะคะ น้องก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่าง ก็อย่าลืมน้องเอ้ยฟองนะคะ ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆ ก็ อย่าเลิกติดตามน้องเอ้ยฟองนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย